โอเค เอาละครับทุกท่าน วันนี้ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านไปในที่นี้อีกครั้งด้วยนะครับ และวันนี้คุณก็มาอยู่กับไวส์นะครับนะ ในสถานที่ที่อาจจะไม่คุ้นเคยเท่าไหร่นะครับนะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณอยากรู้ว่ามันคือที่ไหนนั้น ที่นี่ก็คือ ห้องทำงาน <laughs> ห้องทำงานของ Section 6 นะครับนะวันนี้ผมมาเพื่อที่จะมาทำตามคำมั่นสัญญาที่ผมได้ให้ไว้นะครับนะ ให้ไว้กับตัวเองไม่ได้ให้ไว้กับคนอื่น ไม่สิ จริงๆแล้วผมให้คำมั่นสัญญาไว้กับเจ้าของโต๊ะโต๊ะนี้นะครับนะ ใช่แล้วครับทุกท่าน วันนี้ผมจะมาทำสิ่งนั้นที่ได้มีการค้างไว้แน่นอนครับ มันก็คือการ เช่าโบสถ์นะครับนะ <laughs> ไม่ใช่นี่มันวัดเช่าศาลเจ้าให้ หัวหน้าโฮชิมิมิยาบินั่นเองนะครับนะ หลังจากที่ครั้งที่แล้ว ต้องยอมรับว่าการเปิดกาชาเพื่อให้ได้เธอมานั้นมันกินแต้มผมไปเยอะกว่าที่ผมคิดเยอะเลย ก็เรียกได้ว่ากินไปทั้งหมดที่กูมีเลยตอนนั้นอะเหลือแค่2คงไม่นับว่าเหลือ ก็ วันนี้หลังจากที่ผมได้ไปทำการขูดทรัพยากรมานะครับนะก็ไม่ได้ไปขูดมาแบบ 100% ขนาดนั้นหรอกก็ จากพวก Hollow ใหม่นะครับนะแล้วHollow Zero ใหม่แล้วก็ Hollow เก่าระดับหนึ่งรวมทั้งพวกด่านที่ผมค้างไว้นะแต่ยังเหลือ quest อีกบานเลยแหละถ้าจะขูดเพิ่มก็ขูดได้แต่ว่าโอเค ก่อนหน้านี้ผมเปิดไปแล้ว10 roll นะครับนะตอนนี้ ผมได้มาเพิ่มอีก28ซึ่งถ้าตามหลักตามปกติแล้วคิดว่า น่าจะออกภายใน28นี้แต่ว่ามันมี28ก็จริงแต่ผมคิดว่าถ้าเปิดไปแล้วได้ A มาก็เราน่าจะพอแลกเพิ่มอีกสัก2ครั้งนะครับนะก็น่าจะ30 30นี่คือ ปกติถ้าเกิดเราไม่ได้ซวยจริงๆก็น่าจะออกในประมาณนี้นะครับนะแต่ว่าก็อย่างที่ว่านะเรายังต้องมาลุ้นกันอยู่ว่าเพราะว่ามันมีอัตราการออกแค่3ใน4นะครับนะจริงๆควรจะเป็นตั้ง3ใน4นะแต่สังเกตดีๆเมื่อกี้ผมพูดว่าแค่นะครับ <laughs> เดี๋ยวแต่ว่าโอเค ผมคาดหวังกับการเปิดในครั้งนี้มากพอสมควรและต้องขอบอกไว้ก่อนเลยว่าในประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาที่ผมเล่นเกมแนวนี้ผมเป็นคนที่อาจจะไม่ค่อยมีดวงกับการเปิดตัวละครก็จริงแต่ว่าผมมีดวงกับการเปิดอาวุธอย่างมากนะครับนะทั้ง Star Rail ทั้งWuthering Waves ผมไม่เคยเปิดอาวุธหลุดแม้แต่ครั้งเดียวนะครับนะไม่ว่าจะกับเกมไหนก็ตามซึ่งกูก็งงเหมือนกันว่าทำไมกูมีดวงกับอาวุธขนาดนั้นแต่ว่านั่นแหละ ครั้งนี้ผมก็คาดหวังเป็นอย่างยิ่งนะครับนะมัน เป็นการทำตามสัญญาที่ได้ให้ไว้กับเธอนะครับนะว่าผมจะเปิด LC ให้เธอ และผมก็ขอภาวนาให้มันออกมาดีเพราะถ้ามันออกมาไม่ดีแล้วก็กูคงจะ <laughs> เดี๋ยว เรียกได้ว่าขนาดแค่คิดปอดยังโยกเลยครับตอนนี้ แต่ว่าก็นั่นแหละเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับนะสำหรับการเปิด engine ของหัวหน้าโฮชิมิมิยาบินะครับนะ Hailstorm ชายศาลเจ้าแห่งวายุ คลั่งโอ้โหชื่อโคตรเท่อันนี้แปลเองนะครับนะมั่วแต่จริงๆแล้วมันคือ <laughs> พายุลูกเห็บนะแต่ว่าวายุคลั่งมันเท่กว่าเพราะฉะนั้นขอวายุคลั่งแล้วกันก็ มาเริ่มเปิดกันเลยครับ28 โล กับการันตีในอีก40ครั้ง ซึ่งคาดหวังว่าจะไม่เยอะขนาดนั้นโอเคไป let's go ค่อยๆเปลี่ยนค่อยๆไปนะครับนะ LC อื่นในตู้นี้ก็เรียกว่ามีความน่าสนใจอยู่นะเปิดมา A เลยนี่ไง ไหนดูสิ K ของไปเปอร์นะครับ แต่จริงๆก็กลัวนะเพราะว่า มันก็มีไม่กี่ครั้งอะที่ผมต้องเปิด LC ลึกขนาดนี้แล้วเป็นเกมนี้ด้วยผมโคตรจะไม่ไว้ใจเลย แต่ก็3ใน4นะครับทุกคน ผมเปิดตัวละครหลุดมาแล้วผมเชื่อว่าผมได้ สลัด เคราะห์ร้ายของตัวเองออกไปแล้วนะครับนะ ครั้งนี้ <laughs> มันต้องได้ดิวะ LC น่ารักเชียวของโซคาคุ ที่แลกอันนี้เพิ่มนะครับ โอเคตอนนี้ก็จะเท่ากับว่าผมมีเปิด29ครั้งละ ไป ตับของฉัน หัวใจของฉันกำลังเต้น ตึกตักตึกตักตึกตัก โอเคนะครับนะไอ engine มาอีกชิ้นละ โอเคไปเปอร์ Roaring Right โอเค ไปต่อครับไปต่อ A อีกแล้ว โซคาคุนะครับ Brushful Demon แต่สังเกตก็คือจะเห็นว่า A ที่ออกมานี่แทบจะไม่ A ที่ออกมานี่ยังไม่เคยมีหลุดเป็นชิ้นอื่นเลยแม้แต่ครั้งเดียวนะครับแปลว่าไอ้ rate ของ Engine นี่มันน่าจะแบบ สูงทั้งของ A ทั้งของ S นั่นแหละโอ้ A มาอีกแล้ว มา Roaring Right เนี่ยดูดิ โอเคเดี๋ยวนะเมื่อกี้นี่ผมได้3ชิ้นแล้วป่ะโอเคครบแล้ว ตอนนี้เปิดได้ถ้ารวมทั้งหมดก็จะมีเปิด30ครั้งแล้วนะครับซึ่งโดยส่วนใหญ่ถ้าไม่ซวยก็จะไม่ลึกกว่านี้นะ เดี๋ยวอีก5ครั้งครับก็จะเข้าเขตอันตรายแล้ว เอ้ยไม่สิอีก10ครั้งจะเข้าเขตอันตรายนะครับ ปี โอ้ย <laughs> เสียงแบบ <laughs> หายใจไม่ทั่วท้อง ซึ่งก็แปลกนะคือเข้าใจไว้ว่าตอนเปิดตัวละครอ่ะผมไม่ได้รู้สึกเกร็งขนาดนี้นะเพราะว่าตอนเปิดตัวละครอ่ะผมรู้อยู่แล้วไงว่าแบบต่อให้ คือตอนเปิดตัวละครอ่ะคือผมรู้อยู่แล้วไงว่าต่อให้แบบตอนเปิดตัวละครไม่ได้ขึ้นมา ผมก็เปิดต่อจนได้แน่ๆอยู่แล้วนะครับแต่ว่าครั้งเนี้ย <laughs> ครั้งนี้มันไปต่อไม่ได้แน่ๆแล้วไง มันเลยแบบเก่งมากเลยซึ่งจริงๆตามปกติแล้วมันก็ควรจะเก่งแบบนี้แหละตอนเปิดตู้ก่อนๆก็เก่งแบบนี้แหละครับ ไปครับทุกคนโลสุดท้ายก่อนเข้าเขตอันตรายซึ่งก็ค่อนข้างชัวร์ว่าเป็น A นะเพราะว่ามัน <laughs> rate มันตู้นี้อยู่แล้วเอ้ยมัน เรียกว่าอะไรมัน กูตื่นเต้น มันอะไรนะเมื่อกี้นี้หลุดออกไปจากหัวแล้วอ่ะ มันการันตีเป็น A อยู่แล้วโอเค โอเคมาครับทุกคนเริ่มเข้าสู่เขตอันตรายนะครับนะ5โลต่อจากนี้จะเป็นช่วงที่มีโอกาสออกมากที่สุดนะครับนะ โอเค ไป ตื่นเต้นมากเลย มาเลยผมบอกแล้วทุกคนโอเคครับแต่จะใช่หรือเปล่าจะใช่หรือเปล่าจะเป็นมิยาบิหรือเปล่า ขอร้องละมิยาบิ ศาลเจ้ามาเถอะคือก่อนหน้านี้ ก่อนหน้านี้มันไม่หลุดเลยนะครับนะในระดับ A ผมหวังเป็นอย่างยิ่งเลยว่ามันจะได้ เอามา ผมเชื่อมั่นในดวงเรื่องอาวุธของผมอยู่แล้วไม่มีทางหรอก มันต้องได้ดิวะมันต้องได้มิยาบิผมได้ทำตามสัญญาที่ได้ให้ไว้แล้วผมจะเช่าศาลเจ้าให้คุณโอเคไป ฮึบ
One hour later.
และความเจ็บปวดที่มากกว่านั้นก็คือเปิด A ก่อนหน้านี้มันไม่หลุดเลยนะครับนะแม้แต่ชิ้นเดียว ซึ่งก็ทำให้เราเกิดความหวังว่า พอเปิด S มาแล้ว มันก็จะไม่หลุดเช่นกัน ผมรู้สึกมีความหวังจริงๆครับมีความหวังมากๆก่อนที่เราจะมาถึงจุดนี้นะครับนะ Fusion Complayer เป็น LC เป็น Engine สำหรับ Grace นะครับซึ่งผมไม่ได้เล่น แต่อย่างน้อยก็เป็น Engine ของธาตุสถานะผิดปกติเหมือนกันซึ่งให้ Attack จากความชำนาญ Anomaly นะครับนะซึ่งมิยาบิไม่ได้ใช้ ผมเชื่อว่าการจะ ทำความเข้าใจความรู้สึกของผมนะตอนนี้มันน่าจะ ไม่ใช่เรื่องยากนะครับนะสำหรับ ทุกท่านผมเชื่อว่า น่าจะเดาไม่ยากว่าตอนนี้ผมรู้สึกยังไงซึ่งมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนั่นแหละครับ ก็ สรุป ผลประกอบการของการเปิด ตู้ในแพท 1.4 ครั้งนี้ก็อย่างที่ได้รับทราบกันนะครับนะก็มี ตัวละครนะครับนะ75 โลกว่าๆนะก็หลุดนะครับนะแล้วก็ เปิดต่ออีก ก็ประมาณ75เหมือนกันนะครับนะถึงได้มาแล้วก็ LC ไปต่ออีก75นะครับนะแล้วก็หลุดอีกรอบ <sighs> แต่ก็นั่นแหละครับสุดท้ายแล้ว มันก็ เป็นเรื่องของโชคชะตานะอย่างน้อย LC ชิ้นนี้มันอาจจะไม่ได้เลือกผมก็จริงแต่ก็ไม่เป็นไรในอนาคตข้างหน้าเราก็ อย่างน้อยเราก็ได้สิทธิ์ที่จะเลือกมาชิ้นหนึ่งกูกำลังปลอบใจตัวเองอยู่หรือเปล่าวะเนี่ยกูปลอบใจตัวเองชัดๆเลย <laughs> นี่กูกำลังปลอบใจตัวเองอยู่เห็นๆเลยอ่ะ โอ้เหลือจะเชื่อเลยจริงๆไม่ไหวว่ะทุกคน แต่ก็นั่นแหละอย่างที่ว่านะ มันก็ เป็นเรื่องของโชคชะตานะในเมื่อ LC ชิ้นนี้ไม่เลือกเรา แต่ว่ามึงจะหลุดตอน A สักชิ้นก็ได้อะมึงไม่น่าให้ความหวังกูสูงขนาดนี้คือ A มึงไม่หลุดแม้แต่ชิ้นเดียวเลยนะเว้ยกูเปิดติด A อ่ะ 5-6 อันเลยอะแล้วมึงแบบไม่หลุดสักอันอะแต่มึงมาหลุดตรง S น่ะ ก็ นั่นแหละครับ ผมก็คงจะ แค่นี้แหละครับทุกคน พูดอย่างกับกูมีทางเลือก แต่ว่า ชิ้นนี้มันก็อย่างที่ว่ามันจำเป็นกับตัวมิยาบิมากๆนะครับนะถามว่าไม่มีมันได้ไหมมันก็ได้แหละมันปั้นได้เว้ยเอาจริงๆแล้วผมว่าอัตราคีมันถ้าดวงดีจริงๆมันก็ปั้นได้ตอนนี้ผมก็
We fighting?
ไม่ได้แย่นะเอาจริงๆผมปั้นมาเท่าไหร่แล้ววะเนี่ย
Let me finish my cup of hot. This is the path I follow.
ผมปั้น มา50 กว่าๆแล้วครับแล้วผมยังไปต่อได้อีกหลายส่วนเลยเอาจริงๆแล้วมันยังไปต่อได้เว้ยไปต่อได้ถึง60ไปต่อได้ถึงประมาณ60 70ไปถึงได้ประมาณ60กว่าๆแล้วก็บวกกับ เอฟเฟกต์ของอะไรนะเนี่ยเอฟเฟกต์ของตัวเซตด้วยที่ พอเกิดเอฟเฟกต์น้ำแข็งแตกมันจะคีเพิ่มอีก12อ่ะถามว่าคีมันจะน้อยไหมมันก็คงไม่ได้น้อยขนาดนั้นนะเลี้ยงไปได้ถึง75แหละแต่ว่า damage คีมันก็จะน้อยหน่อย อันนี้ก็เป็น เรื่องที่ช่วยไม่ได้นะครับนะผมก็ พยายามเต็มที่แล้วล่ะ ผมเชื่อว่าทุกท่านก็เห็นนะครับนะว่าผมทุ่มไปเต็มที่แล้วแต่ ก็ ครับคงจะ แค่นี้แหละครับทุกคนไม่มีอะไรจะพูดต่อนะครับนะก็แต่เอาจริงๆแล้วก็นี่เป็นครั้งแรกในชีวิตผมเลยมั้งเนี่ยที่ผมเปิดอาวุธแล้วไม่ติดนะครับนะก็ นับว่าเป็นถ้ามองในแง่ดีก็ถือเป็นความสำเร็จใหม่นะครับนะใน ถือว่าเป็นความสำเร็จใหม่ในชีวิตเลยก็ว่าได้นะครับนะก็เล่นมา หลายเกมแล้วก็เปิดมาหลายตู้นะครับนะถ้าขึ้นชื่อว่าอาวุธก็ไม่เคยหลุดแม้แต่ครั้งเดียวนะครับแต่นี่คือครั้งแรก ก็ถือว่า ถือว่าเป็น มิติใหม่แล้วกันโอเคผมนั่นแหละครับแค่นั้นแหละ โชคดีครับไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าครับไม่ว่าจะเป็นคลิปหาอะไรก็ตามไว้เจอกันตอนนั้นแล้วกันครับสวัสดีครับผม นี่กู หลุด rate ตัวละครครั้งแรกในเกมนี้กูได้เกต กูหลุด rate engine ครั้งแรกกูยังได้ engine เกตอยู่อีกอะเนี่ย โอ้จะรักกูไปไหนวะนี่เหลือเชื่อเลย <laughs> เอ้ยทำไมถึงได้รักกันขนาดนี้วะเกตไม่เข้าใจเลยจริงๆ